ต้องมาทำคลิปอีกรอบ เพราะว่าสั่งมาตลอดขาดไม่ได้เลยกับน้องคนนี้ ตัวช่วยตัวสำคัญสำหรับสาวผมยาว หรือสาวผมยุ่ง ผมเหยิงผมหยอง ผมพัน ผมหวีไม่ออก ต้องมีน้องคนนี้ติดบ้านไว้เลยนะ และจะทำให้การสระผมการหวีผม การดูแลผมของเราเป็นเรื่องที่สะดวกสบายไม่หงุดหงิดอีกต่อไป เพราะว่าน้องทำให้ผมของเรา เรียบลื่น นิ่ม หวีง่าย ผมไม่พัน อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆ กลิ่นไม่ฉุน หอมติดหัวนานหลายวัน ถ้าไม่สระ ที่สำคัญคือกระปุกใหญ่เบิ่มแต่ราคานิดเดียวเอง ใครสนใจก็กดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ และปัญหาผมพันผม ยุ่งผมหยิง ผมหวีไม่ออกผมเป็นก้อนผีช่อ ก็จะหมดไปทันที เชื่อเราเถอะจะบอกว่าผมย่อยๆยองๆของเราเนี่ยโคตรพันกันเลยสระผมทีแทบร้องไห้แต่มาเจอน้องคนนี้เอาอยู่เลย